ไม่เล่าหรอก
ใช่เพราะว่ายังไม่เคยเห็นแต้วใส่ออกงานเลยนะ
วันทำอ่ะไม่ใส่
ใส่ไม่สังเกตหรือเปล่า
แต่วันนี้มันแทงตา
วันทำมาสังเกตเราไม่ใส่มา
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ปฏิทินก็ไม่ใส่
ขอน้ำเลย
ทำไมมันมีเหตุยังไงอ่ะ
ก็ใส่ ไม่ก็ใส่บ้างจะได้แบบโอเคชินชินอะไรอย่างไง
ตอนที่ได้มาตอนนั้นคือมันพอดีเป๊ะเลยไหมคะหรือว่าต้องไปปรับ
พอดี พอดีอยู่นะคะ
คือเขารู้ไซส์เราเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมันเริ่มชินยังหรือว่ามัน ใหญ่ไปมันคับไปหรือว่ามันใหญ่กว่านี้ได้อีก
หมายถึงเพชรไม่ใช่ขนาด
อ๋อเออชินละชินละเริ่มชินละค่ะตอนแรกไม่ค่อยชินยอมรับแต่ตอนนี้ก็ค่อยๆเริ่ม
จริงๆได้อ่านข่าวมีประสบการณ์ว่าบางคนเขาใส่แล้วแบบเพชรหลุดนู่นนี่นั่นหายไปเนี่ย
ต้องระวัง
หรอ
อืม
ไม่เคยได้ยินว่าเพชรหลุดเคยได้ยินว่า เหมือนเคยเห็นมากกี้ที่ร่วงไปทั้งอันอะไรอย่างเงี้ย เคยได้ยินแบบนั้น
อย่างคุณแต้วต้องมีความระมัดระวังยังไงบ้างกับ
หลอนไหม
วงนี้
ก็คือมีสติเฉยๆเอาสติไปทุกที่แค่นั้นเอง
เออ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอยู่บ้านก็คือถอด
ไม่ได้ใส่หรือว่าใส่
หรือใส่เป็นเครื่องประดับหรือว่าใส่ตลอด
ก็จะแบบเก็บไว้แบบคือจะมีที่เก็บที่เป็นเซฟอะไรอย่างอยู่แล้วก็อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแฟนก็ขอให้เราใส่ตลอด
ไม่เขาไม่ขอให้เราใส่ <laughs> บอกว่าบางทีเราแบบทำหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวจะเป็นภาระหรือเปล่า
จริงๆเรามีลืมไปด้วยความที่แบบว่าเราต้องไปงานบันเทิงเรานู่นนี่นั่น accessory เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อไม่น่าลืมค่ะเพราะว่ามันสดๆร้อนๆเลยยังไม่ลืม <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเขาเห็นเราใส่เขาว่าไงบ้าง
เขาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเป็นจริงเป็นจังนะคะก็แค่อาจจะแบบอ๋ออันนี้ใส่อะไร
แล้วชินไหมเวลาไปไหนมาคนจะทักบอกว่าดูแหวนหน่อย
เออ เมื่อแรกๆไม่ค่อยชินเหมือนกันก็จะมีความแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มชินแล้ว
แต่นี้ก็อย่างผมดังๆหรือว่า หรือว่ามัน
ไม่ต้องเลย
อะไรอย่างนี้เหรอ
เออ ข้างนี้ได้
เป็นไงบ้างไปร่วมงานล่าสุดไปเต้นกับเขาด้วย
ค่ะ อุ้ย
มันเป็นยังไงบ้างมันม่วนจอยยังไงบ้างมันแบบ
ม่วนมาก เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ไปร่วมงานแต่งงานของ
ดี
เพื่อนๆค่ะเป็น Indian Wedding ก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆมากๆเลยสนุกดี
อืม
ที่มากไปกว่านั้นคือได้ใส่ชุดแล้วก็แบบ คือใครใครแบบอยู่นิ่งๆได้นี่คือแบบ เยี่ยม
มันเป็นยังไงบ้างมันม่วนจอยขนาดไหนเพราะเห็นแต้วก็คือเขาตรงรอบเราเขาเต้นกันแบบ
อ๋อใช่มัน non-stop มากเลยค่ะแล้วก็เรามากไปกว่านั้นคือเราแบบรู้สึกว่าเป็นวัฒนธรรมที่น่ารักค่ะที่เหมือนทุกคนเลยจะใช้การเต้นในการ celebrate ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกแบบประทับใจตรงนั้นแล้วก็เลยแบบ เต้นด้วย
ชวนคุณผู้ชายเต้นด้วย
ก็ตอนแรกก็จะชวนแต่หันไปเอาเต้นอยู่
ได้แล้ว
<laughs> เต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอานำเราไปก่อนแล้ว
นำไปใส่ step เลย
แบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนแบบ
ในเวอร์ชันนี้แนวนี้
แนวนี้
ใช่ค่ะก็เพราะว่า เป็นกลุ่มเพื่อนที่เหมือนโตมาด้วยกันเป็นช่วงที่เขาเรียน high school อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็มันก็เลยแบบ ไม่ได้แบบเกรงกันด้วยก็ดีเราก็ เหมือนทำให้หลายๆคนได้เห็นเขาในมุมนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนแต้วหรือเพื่อนที่ไหน
เพื่อนในค่ะเพื่อนใน
อย่างนี้มันมี inspiration ตรงนั้นมารวมในงานเราไหม after
ในงานเราไหม
แน่นอน
party นี่เหรอ
อาจ จะเห็นแบบเมีย
เอ
หรือเปล่า
อ
รอดู
คือต่อเอาขันหมากหรือต่อ after ดี
รอดู
อ่ะการไปเดินสายงานแต่งเนี่ยมันเก็บมาเป็นแบบ inspire งานตัวเองได้เยอะ
มัน ก็มีบ้างนะคะแบบอันนี้ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บไว้แต่ก็ สนุกสนุกกับมันค่ะไม่
แต่ว่าสำหรับ
ถามไหมว่าอันเนี้ยจากไหนติดต่อยังไงอะไรยังไงมีของ contact
ได้ขนาดนั้นแต่แค่เรารู้สึกว่าเหมือนแบบ inspire มากกว่าว่าอุ๊ยอันนี้มันดีจังเลยนะมันเหมือนแบบแขกน่าจะดีที่มีสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทดเอาไว้
แต่งานแต้วบอกว่ามันเกินมา 50% มัน 80% ว้าว
ตอนที่เต้าตอบไปอ่ะต้องมานั่งคิดดีๆมันอาจจะไม่ขนาดนั้น
อ่ะ ก็เราบอกว่า 80% ไปแล้วเหลือแค่20
อันนั้นคืออยากให้มันเป็นอย่างนั้นสิ่งที่คิดแต่ว่ามาคิดดูแล้ว
อ่ะ
มีเป็น
อาจจะไม่ขนาดนั้นมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าแต้วเคยให้สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับงานว่ามันทุกอย่างมันลงตัวแต่ตอนนี้มันเริ่มฟุ้งมันเหลือแค่เวลาเกือบเดือนกว่า
มันก็เริ่มโล่งแล้วเหมือนกันนิดๆแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ
มี concept ไหมคะ
ดีค่ะก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบแสงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากมีสติด้วยในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
การเล่น ทำไมกังวลอ่ะ
ไปงานใครแล้วไม่มีสติ
ทำไมกังวลอ่ะ
ไปงานใครแล้วไม่มีสติแอบ
หลายงานแล้วเห็นว่าหลายคนไม่มีสติอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าจัดตั้งแต่กลางวันก็น่าจะแบบมันจะได้แบบมีผู้ใหญ่มีอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นวิธีไป
ใช่
แล้วนี่ก็คือลากเช้าเย็นคืนเลย
น่าจะแค่เย็นนะคะ น่าจะแค่เย็นแล้วก็ใครจอยอยากอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันอีกที
เหนื่อยวันเดียวเลย
วันเดียวสำหรับฉลองเอ๊ะไม่เอ๊ะวันเดียวตอนนี้วัน
24มันมีพิธีอะไรบ้าง
ฮะ 24เป็นเรื่องของพิธีการแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นหมั้น
24มีพิธีอะไรบ้าง
reception เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ after นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจะมีฉลองอีก
แล้วอาจจะมีแบบเหมือนเป็นฉลองกับเพื่อนกันเอง อีกสัก 2-3 เดือนถัดไป
อ่ะ 700คนอยู่ตรงไหน
แล้วก็ยังไม่ได้วันอ่ะนะ
อะไรนะคะ
700 พัน
เนี่ย
ใน
อยู่
อยู่ 24โอ้
24
ใช่โอ้นะจ๊ะ
โห
อ่ะแล้วที่จะไปจอยกับเพื่อนในนี้คือจากที่ไทยหรือว่าเราจะไป
ไทย Thailand Thailand is the best
ที่จริงเราดูมีความกังวลมากขึ้นนะเพราะก่อนหน้านี้เราปล่อยชิวนะ
เริ่มลุก
ก่อนที่ยังไม่ได้บอกเลิกอ่ะ
ก็ถามบ่อยอ่ะ ก็ถามบ่อยอ่ะแล้วก็เรา คือ
เพราะว่าก่อนที่ยังไม่บอกวันอ่ะเรายังชิลแต่พอบอกวันแล้วมันเริ่มไม่ชิลแล้ว
มันก็ใช่เหมือนอะไรอย่างนั้นอ่ะหลายคนแล้วแบบอ๋อเหรออ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คือยังไม่ได้แบบบอกใครเป็นจริงเป็นจังก็เพิ่งแบบบอกกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้แล้วเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
งานพิเศษที่แล้วเนี่ย
ได้เดินสายแจกกันเลย
อยาก
คุณเจไม่เสร็จรู้สึกแล้ว
เริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่
ข้อมูลดีข้อมูลแน่นเนี่ยเดี๋ยว เร็วๆนี้แหละ
เรื่องนี้ เออสวยกันอยู่แล้ว
สวยพร้อม เอาชุดมาลงไปได้เลย
แม่ยังไงบ้างแม่เรายังไงบ้างเพราะว่าพอคุณฝากออกมาแล้วเออจะส่งลูก
ก็ เจ้าก็เห็นคุณแม่หลายๆคนนะตอนแรกเราก็คิดว่าแม่เราคงโอเคแต่ก็ไม่ต่างกันเขาก็จะมีความแบบโอ้
ยังไงยังไง
อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยคิดถึงนะ
มี
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเผยความในใจพูดอะไรกับแม่บ้างไหม
คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะก็จะแบบเราก็จะรู้สึกได้เวลาเขามีแอคอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเหมือนกอดเราแน่นขึ้นบางทีก็จะพูดอะไรที่แบบว่า แม่รู้สึก ว่าเราแบบเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเริ่มแล้วเริ่มแต่งกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น่ารักดีค่ะ
ที่จริงเป็นไงก็เพราะว่าทุกความที่เราตัวติดกับแม่มาตั้งแต่เป็นเหมือนกันแต่พอณวันหนึ่งมันต้องแยกไปมีครอบครัวอีกบ้านหนึ่ง
ค่ะ
เราจะเอาแม่ไปอยู่ด้วยไหม
เราวางแผนยังไงบ้าง
ก็ balance มันก็เป็นเรื่องที่ก็คุยแล้วก็แบบค่อยๆหา ทางออกที่ดีที่สุดก็คง ไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ตั้งใจไว้นะคะแล้วก็คงเดี๋ยวคุยกันเป็นเรื่องแบบคุยกันในบ้านว่าอะไรมันจะประมาณแค่ไหนคงต้องปรับใน detail ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
กังวลไหมว่าที่บอกว่าเราติดกับแม่มานานนู่นนี่นั่น
เออตัวติดกัน
แล้วจะมีหลานเราก็ตามไปว่า
ไม่นะเพราะว่าก็ทางด่วนดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ปุ๊บปั๊บได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
หรือว่าจะรีบมีหลานทำให้เขาแบบว่าทีเดียวเลย
ตอนนี้แม่ก็มีหลานอยู่แล้วก็คือลูกพี่สาวเขาก็เล่นไปก่อนได้อะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็ค่อนข้าง
ก็ถามถึงลูกเธอ
ก็ว่ากันไม่รู้เหมือนกันใช่
หรือว่ามันต้องรอเลิกตามที่เคยพูดไว้
ฮะ
เลิก
เรื่อง
รอเลิกใช่ปะ
มีน้อง
มีน้องที่เราเคยดูไว้ไง
อ๋อ ก็รอไปก่อนนะไม่หมายถึงว่ายังไม่ได้ตามเลิกอะไรขนาดนั้นก็มันหลายอย่างด้วยมันเรื่องแบบความเป็นไปได้สุขภาพเราเอยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยว
งานแต่งไปก่อน
ใช่เนาะไม่ควรระหว่างเนาะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยอย่าให้พูดอะไรได้ไหมมันไม่ดี
อ่ะหลายคนก็รู้ว่างานเรากับงานเจมส์งานไหนจะมาก่อนกันเพราะมันใกล้ๆกัน
อ๋อ อ่ะติดตามตอนต่อไป to be continue ค่ะ
มีคุยกันบ้างไหมคะ
คุยค่ะ ก็มีคุยว่าแบบ คุยแบบว่าเฮ้ยคือเต้าไม่ได้เจอเจมนานเหมือนกันอะไรเงี้ยล่าสุดเจมเพิ่งไปที่ร้านที่เข้าเกเซ่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเราแบบมาอัปเดตกันหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เล่าที่มาที่ไปว่าอะไรทำให้เขาแบบต้องตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นนักข่าวเอง
ใช่
เจม
ประหนึ่งนักข่าวก็สัมภาษณ์
แต่จะเล่าพี่ฟังไม่เจมส์
อ๋อ
อยากรู้
เขาเล่าอะไรเหรอ
พี่รู้ว่าจะเจอเลย
เขาก็ค่อนข้างแบบเต็มตัวนะอะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ค่อนข้างแบบว่าเขาก็กำหนดไปแล้วแหละว่าเขาจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ว่า schedule เขาน่าจะแน่นกว่าเราด้วยซ้ำ
งานเรากับงานเขาอันไหนพอกว่ากันงานไหนพอ
เออถ้า
ในการฟังแล้ว
จากการฟัง
รู้จักการฟังแล้วนะ เพราะว่าเราพร้อมกว่านะ
โอ้
อ๋อ
ทำไมอ่ะแต่เมื่อกี้ที่เราเล่ามา
คนเรายังไม่มีอะไรเลย
ตารางเรายังไม่
พร้อมไว้ก่อนพร้อมไว้ก่อน
ทำไมเรารู้สึกว่า เราพร้อมกับเขาตรงไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้เจมส์ก็ แต้วมาเหนือชั้นว่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแบบ
เราการเราเสร็จแล้วการเขาเสร็จอย่าง
อันนั้นไม่ได้ถามใน detail แต่ว่าเท่าที่ฟังทั้งคู่อะเรารู้สึกว่าเราก็คืบหน้าไปเยอะละ
เออ
ใช่ใช่
ใช่ครับแต่สุดที่แล้ว80อันนี้85
เป็นสอง
เนี่ยลดเพิ่มเพิ่มอยู่เนี่ยแหละก็ถามอ่ะย้ำอ่ะ
เออ
อ่ะก็ลองดูว่าจะคู่ไหน
อุ้ยตื่นเต้นตั้งแต่โดนขอแล้วค่ะ
อะไรบ้าง ทำไมอ่ะ
จริงบอก
อยากให้แม่มาอยู่ตรงเนี้ยอยากให้แม่มาอยู่ตรงเนี้ย แม่มายืนต่ำเยอะแบบให้แม่มาอยู่ตรงเนี้ยแม่ขยับแว่น
โอเค โอ้ย
มันโดนของไปเสียการขนาดนั้น
แล้ว
ขอโทษขอโทษด้วย
ก็เป็นนางเอกเป็นนักแสดง
เอาดีๆแสดง
โอเคร้องให้ต่อ
ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมเนี่ยใกล้แล้วนี่มันต้องแบบแฟชั่นชี
ไม่เลยไม่ตื่นเต้น ก็แต่ว่ามัน <laughs> อีกก็แต่ว่ามันก็แบบ เป็นไปตามไทม์ไลน์แล้วก็ตามแผน